หยุดสิจ๊ะ หนูรู้ว่าหนูทำผิดแล้วหนูยังทำต่อไปเหรอจ๊ะ อืม ไปคบเขาทำไมล่ะเขามีครอบครัวแล้วอะ เราควรจะคบคนที่โสดนะจำเอาไว้นะ เราไม่มีสิทธิ์จะไปยุ่งกับคนที่มีครอบครัวแล้วไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ไม่ว่าเขามาหลอกเราหรือเราหลอกตัวเราเองก็ตาม นะ อย่าไปทำร้ายครอบครัวใคร อย่าไปสร้างบาปสร้างกรรมให้ชีวิตใคร เราห้ามใช้คำว่ารักด้วยกับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้ว เพราะเราไม่มีสิทธิ์ไปรักเขา เราไม่มีสิทธิ์เอาคำว่ารักไปสนับสนุนตัวเองให้ทำชั่ว ให้ไปแย่งผัวคนอื่น อันนี้คือผิด คนเราถ้ารู้ตัวว่าเราทำผิดปุ๊บเราต้องหยุดทำถอยออกมาเดินออกมาถอนตัวเราเองออกมา ก่อนที่เราจะไปทำร้ายจิตใจผู้หญิงคนอื่น หรือลูกเขาหรือครอบครัวเขาก็ตาม นะ อย่าเอาแค่ความรักกับความใคร่มาเป็นตัวตัดสินให้เราเดินในทางผิด รู้ว่าผิดก็หยุดทำรู้ว่าผิดก็เลิกทำถอนตัวถอนใจออกมา เออแป๊บเดียวอกหักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาผัวใหม่ได้ยิ่งถ้าเราเป็นคนสวยเนี่ยไม่นานเดี๋ยวเราก็มีคนอื่นมาจีบ อย่าเอาตัวเองไปเป็นเมียน้อยใครไปด้อยค่าตัวเองลดคุณค่าตัวเองให้สังคมเขาเหยียดหยามประนามให้มันเกิดกรรมชั่วติดตัวเราไปจนตาย แย่งผัวเขาเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่กรรมดีแน่นอน มันคือการก่อกรรมชั่ว ต่อให้บางคนบางคนชอบบอกหนูไม่ได้แย่งค่ะเขามาเองหนูไม่ได้คิดอยากให้เขาเลิกกันเลยค่ะ แต่เราไปสอดแทรกไงมันก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข ผู้หญิงคนนั้นก็ทุกข์ลูกเขาก็ทุกข์ตัวเราเองก็ทุกข์ที่ต้องไปปันผัวกับคนอื่นน่ะดังนั้นหาผู้ชายที่เขามีเราคนเดียว เทิดทูนเราเป็นแฟน เทิดทูนเราเป็นเมียคนเดียว อย่าไปเอาผู้ชายที่มันหลายใจทำไมเราจะต้องเอาร่างกายเราไปพีให้ผู้ชายที่มันสัมสอนหลายใจมากรักด้วยอะทำไมเราต้องเอาเสียสละความสวยความสาวของเราถูกปะเรามีสิทธิ์เลือกอีกเยอะ คนที่ดีที่โสดที่รวยกว่าหล่อกว่า แล้วเอาใจเราเก่งกว่ามีอีกเยอะ นะหนูนะ หนูยังสาวยังสวยคิดใหม่ อย่าไปเสียเวลาชีวิตกับผู้ชายที่มันเห็นแก่ตัวนะ